หกโมงเช้าเรามาทำอะไรที่หอเพื่อนไปดูกันเลยค่ะทุกคนเพื่อนคนงามของเรากำลังแต่งหน้าอยู่นะคะเราก็จะกินข้าวรอนะคะอ้าววันนี้นะคะเราจะไปทริปวัดอรุณ one day trip กันนะคะไปใส่ชุดไทยสวยๆให้อาจารย์ดูนะคะนั่งแท็กซี่มาลงหน้ามหิดลแล้วเราจะนั่งรถเมล์ไปต่อกันที่วัดอรุณเลย ถึงหน้าวัดอรุณแล้วนะคะเราก็จะไปหาร้านเช่าชุดกันเลยที่เราดูไว้ใน TikTok บอกเลยร้านนี้เด็ดมากนี่ค่ะร้าน The Cloud นะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเดินมาสุดซอยจะอยู่ขวามือนะคะทุกคน นี่เราได้ชุดของเราแล้วนะคะ พี่เจ้าของร้านใจดีมากแล้วก็มี มีบริการถึงที่นะคะนี่เด็กเอ็นนะคะตัวน้อยของเราค่าเสียหายของเราวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพราะว่าเราใส่ชุดแขนยาวเนาะ ชุดพร้อมแล้วแล้วก็ไปลุยถ่ายรูปในวัดอรุณกันเลยค่ะทุกคนถึงวัดอรุณนะคะก็มาชมความสวยงามของวัดอรุณกันสาวๆก็ถ่ายรูปกันหนำใจเลยเราไม่ใช่สายถ่ายรูปนะคะเราก็จะถ่ายวิวไปเรื่อยๆเนาะ ต่อไปดูช็อตเด็ดนี้ให้ดีจับตาดูให้ดีทุกคน iPhone สิบเจ็ด ต้องเข้าแล้วแหละถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปแวะเคาะระฆังทำบุญกันหน่อยนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนชุดไปกินข้าวกันต่อเลยเตี๋ยวปลาเจ้าเด็ดตรงข้ามวัดอรุณนะคะใครมาต้องลองอร่อยมากเราสั่งเป็นหมี่ขาวหมูน้ำตกมานะคะกับน้ำกระเจี๊ยบเย็นๆชื่นใจแล้วเราก็ไปกันต่อเราจะนั่งรถไปไหนนะ ยังไม่บอกเดี๋ยวไปดูกัน เฉลยนะคะเราจะนั่งรถไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเพื่อไปเล่นบ้านลมของผู้ใหญ่กันนะคะ บรรยากาศหน้างานคนเยอะมาก
ได้ค่ะ แต่กินเยอะๆนะมาทำ vlog เล่นดีๆนะลูกอย่าไปตีกับคนอื่น อย่าไปทำคนอื่นนะ อย่าไปเหยียบคนอื่นลูก ใครทำมาเราก็ทำกลับ เวลาขึ้นสไลเดอร์อย่าไปผลักเขาลงมานะ
ได้เวลาลุยของพวกเราแล้วค่ะ
Three, two, one.
ภาพตัดนะคะไม่ไหวเลยค่ะทุกคนเราอายุเยอะแล้วนะคะ ไม่สามารถเล่นแบบเด็กได้เนาะ วันนี้นะคะ ก็จบทริปเท่านี้นะบ๊ายบายนะทุกคน